สวัสดีครับปู่สวัสดีครับผม
ครับผม
วันนี้มาหาปู่นะครับคุณผู้ชม มาหาปู่ด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ
ไลฟ์สดบ่
ไลฟ์สดปู่ FC ต้องการ
ไลฟ์สดใน YouTube บ่
สวัสดีครับผม YouTube ปู่
อะไรอะไรเนี่ยภาษาอังกฤษบูอ่านไม่ออกเลย สวัสดีจากวิกฤต
ครับ
เป็นยังไงสบายดีกันไหม
เป็นมีโชคมีลาภกันบ่ FC ทุกคนทุกท่านนะ
สบายดีกันหรือเปล่าสวัสดีจากคุณจันทร์เพ็ญ ได้ยินไหม อยู่ สวัสดีค่ะ พนิดา ภาษาอังกฤษกูอ่านไม่เป็นเด้อ อ่านได้หน่อย
เสียงใช้ได้ไหมปู่ลองถามเสียงนะชัดไหมเอ่ย
เสียงได้ยินไหมได้ชัดไหม ได้ยินไหมเอ่ย สวัสดีค่ะคุณชมพูนุช สบายดีจ้า ไม่เป็นไรจ้าถ้าซื้อแบบนี้ซื้อ10 งวด10 ปีก็ไม่ถูกหรอกจ้า ถ้าซื้อไม่กลับถ้าเน้นบนเน้นล่างซื้ออีก10 ปีก็ไม่ถูกหรอกจ้า เนาะ ถ้าซื้อ
อยากให้ปู่กลับมา
บนล่างตัวเดียว ไม่กลับ ต่อให้ถูกแค่ไหน10 ปี10 ชาติก็ไม่ถูกดอก มีทางเดียว ที่ไม่อยากเสียเงินก็คือไม่ต้องซื้อ <laughs> แค่นั้นเอง เดี๋ยวซื้อไปก็จะไม่ถูกอีกเพราะว่าซื้อแต่ล่างกับบนไม่ได้กลับอีกอยู่แล้วคุณซื้อไม่ทัน <laughs> ก็สำหรับคนที่ซื้อทันคนที่มือโชคมือลาภก็ขอให้มืออือ สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อหรือไม่ได้กลับก็งวดง่ายยังมือใหม่เอาใหม่แก้กลัวใหม่ เนาะ <laughs> คนก็โทรมาหาปู่เยอะปู่ครับไม่ได้กลับค่ะ ดีแล้ว ถ้าคนที่ไปดูที่ปู่เขียนไว้นะ ในเสานะ ก็จะรู้เองเพราะว่าปู่จะบอกเสมอว่าอันไหนที่เขียนให้แล้วเอาตัวนั้น อันไหนที่เขียนให้แล้วเอาตัวนั้นแค่นั้นเอง เพราะงั้นปู่เขียนอะไรอยู่ตรงไหน วางมันวางไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
จ้าดีแล้วสาธุจ้าสาธุ และอีกอย่างหนึ่งก็เขาก็บอกว่า17ดับ ใช่ไหม
ครับหนึ่งเจนดับ
17ดับมันไม่มาคนก็เลยกลัวมันไม่มา
กลดับ
ก็จริงเลขก็มารู้ของปู่อ่ะ17ก็มา171ใช่ไหมเมื่อถ้ามันถูกก็ถูกตรงนั้นเอง
ครับ
ผิดตรงไหน ตอนนี้คนโทรหาปู่เยอะมากเลยปู่รับสายไม่ทันแล้ว โทรมาไม่รู้กี่จังหวัดกี่ ประเภทโทรมาหมดเลยก็ ถ้าใครโทรมาไม่ติดหรือปู่ไม่ได้รับสายก็อย่าน้อยใจเรื่องเพราะว่า แล้วอีกอย่างปู่ก็เตรียมงานวันที่5ด้วย เตรียมงานไหว้องค์ปู่เจ้ากากังไหว้เจ้าที่เจ้าทางบรรพบุรุษ ในวันที่5นี้ก็เลยเตรียมงานด้วยตอนนี้ก็กางเต็นท์แล้ว4 หลัง 5 หลังนะ กำลังขนของกันเลย สำหรับท่านใดที่เป็น FC ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ในช่องขุมทรัพย์พญานาคถ้าใครอยากจะเป็นเจ้าภาพ ไหว้ขอพรองค์ปู่ นะ ในวันที่5ใครจะเป็นเจ้าภาพร่วมถวายผลไม้อาหารคาวหวานอะไรหมดเลยนะคนละ5 บาท 10 บาทก็ไม่ว่าอะไร ไม่ว่าอะไร คนที่ศรัทธา ก็ส่วนก็จะได้บารมี
ฝากปู่เลยเนาะคนเขาฝากมา ไหว้ปู่ตอนนี้เลยก็ได้เนาะให้อ่านรายชื่อไปด้วยนะคนที่ฝากร่วม
อันนี้ของ
ขุมทรัพย์พญานาคเขาถวายมาช่วยงานวันที่5เลยปู่
ขุมทรัพย์พญานาคทางช่องขุมทรัพย์พญานาค
ครับที่โอนผ่าน
ก็ร่วมทำบุญมาวันที่5ก็จะมีคุณสุภาพรเกิดนอก500 บาทคุณ วิยดาบะ
ครับ
ลูกเป็น500 บาทคุณเกิดสิริ พันแตง200 บาท แล้วก็คุณเรนู 2,000 บาทป้าต้อย999 บาทแม่นุ้ย 1,000 บาท คุณกิ่งการดวงจันทร์ 5,000 บาท นายแก่นสิงแสน 15,000 บาทแล้วก็รวมเป็น 11,699 บาท
เลขสวยไหมปู่
เลขสวยอยู่ เลขงาม
หนึ่ง เลขอะไรนะปู่เล่นเองเพื่อได้
169
169พอจะมาไหมปู่วันนี้เนี่ยหัน
แต่ถามว่าถ้ามันก็มามันก็มาแหละ ตัวงั้นกับตัวงั้น
169 ครับ สาธุ ถ้าใครตกหล่นกับทิศพันธ์ช่องคุมทรัพย์พญานาคก็โทรมาทวงเลยเด้อเพราะส่วนมากจะให้โอนเข้าบัญชีปู่โดยตรงนะครับทิศพันธ์จะไม่บอกบัญชีตัวเอง ไม่เคยได้ลงที่ไหนนะ อ๋อ ก็ส่วนมากจะให้โอนเข้าบัญชีปู่โดยตรงก็มีบางส่วนที่โอนมาก็เป็นพี่น้องกันเนาะปู่เนาะรู้จักกันสนิทกันเยอะ
ใช่ สนิทกันเยอะก็อนุโมทนาบุญเยอะสำหรับท่านคือร่วม
ครับ
ทำบุญในวันที่5นี้ไหว้ องค์ปู่
เขาอยากอะไร
บวงสรวงองค์ปู่
ครับเขาอยากฟังเสียงอนุโมทนาภาษาเขมรปู่
เนาะ ก็
FC เขาชอบให้ปู่ให้พรเป็นภาษาเขมรเหมือนกัน
ก็ สมอสมอนุโมทเนีย เนี่ยบานทวือบอนทวือเตียน โมก็เอิญเมียนสุขภาพร่างกาย เจียลอาสะสบายเมียนโชคเมียนเลียบปรารถนาเอาไว้ก็อ้อยสำเร็จดุจจิตปรารถนาอ้อยเมียนแต่ความสุขความเจริญ อายุวนอสุขังพลังสิทธิวิเจียภวันตุเมโทเมทลาไตรสืบจังพบใจเกษมสารสาโตเปรียปุตเรียจา เปรียโซเทเนียเปรียสังออยปวดเปรียเอ็นสับสายเปรียนเรบวเปรียเอ็นออยปวดเปรียพรมออยเจ เทวดาออยสกเสดเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน คิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นเงินคำให้ลังมาเด้อสุภูทุกคน
สาธ
งานุอินซุงละ
โอ้พักหน้าจอแล้วมั้งปู่เนี่ย
ระบบจัดการเชื่อมต่อ
ครับ ก็ปู่วันที่5มีอะไรบ้างปู่กิจกรรมวันที่5ครับ
วันที่5นี่ก็ลูกศิษย์ลูกหา เขาได้ แก้บนองค์ปู่ด้วย ไหว้องค์ปู่ขอพรองค์ปู่ในวันที่5ก็จะไหว้ผลไม้รากไม้อาหารข้าวหวาน ลูกศิษย์ลูกหาเขาก็อยากยกดวง อยากเสริมบารมี ในวันที่5นี้ด้วย ก็ถ้าท่านใดสนใจที่จะร่วมบุญในวันที่5เนี่ยหรือสำหรับคนที่ มีโชคมีลาภ
ครับ
เนาะกับปู่ องค์ปู่กาดำก็ถ้าอยากร่วมแก้บนร่วมผลไม้รากไม้ก็ได้ก็สามารถติดต่อได้กับทางช่องขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ช่องอะไร
หนักน้อย
ช่องนาคน้อย Channel
นาคน้อย Channel ก็ติดต่อสอบถามเรื่องเป็นเจ้าภาพได้ในวันที่5นี้ ก็คนละเล็กคนละน้อยเรายิ่งให้เรายิ่งได้ เรายิ่งทานเราก็ยิ่งมี การที่เราไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะประทานพร ประทานโชคประทานลาภให้เราเหมือนที่ปู่ให้ไป ครั้งก่อนๆนี้ ก็ถือว่าลูกศิษย์ลูกหา FC ทุกคนที่ติดตาม ก็มีโชคมีลาภกันก็อนุโมทนาบุญด้วยที่ได้กัน ฉะนั้น การที่เราจัดวันที่5นี้เป็นวันไหว้ก็คือว่า ได้ขอพรได้ตอบแทนองค์ท่านเพราะว่ามัน ไม่ได้ทำมาหลายงวดแล้วเราไม่ได้ทำให้ท่านเพราะว่าเราก็เลยต้องทำให้ เดี๋ยวท่านจะไม่ให้อีก <laughs> เนาะ
ครับ
โทรมาทั้งวันแต่
ต้องบอก FC ด้วยหลวงปู่ไม่สามารถรับสายได้เยอะมาก
โทรมาจากออสเตรเลีย
อ๋อ
ผมไม่ค่อยได้รับสาย
ปู่ไม่ค่อยมีเวลาว่างจริงๆนะ
มันก็เตรียมงานเนี่ย
ครับ
กลางตรงกลางเต็นท์จับตรงจับผ้าแล้วพรุ่งนี้คืนนี้ผลไม้ก็มาส่งจากตลาดไทยน่าจะ1
กลางเต็นท์ จะ
คันรถ
โอ้ครับ
เยอะอยู่ ลูกศิษย์อยู่ตลาดไทยเป็นเจ้าภาพ ร่วมด้วยก็เลยเป็นคนขนมาด้วย
อ๋อ
จากตลาดไทยเลย
ครับ
1 คันรถผลไม้
อ๋อ
เรามีน้อยเราก็ทำน้อยเรามีมากก็แล้วแต่ศรัทธาเรา ทำตามกำลังเรา
ครับ
อย่าทำเกินตัวเอง ทำแค่พอเราอยู่ได้แค่นั้นเอง ส่วนเรื่องโชคลาภเดี๋ยวให้หลังวันที่5ก่อนเดี๋ยวปู่ถึงจะให้
ครับ
ปู่ไหว้เสร็จก่อนปู่ไม่อยากให้ ก่อนไหว้เดี๋ยวทุกคนจะไปจับจุดอีกว่าวันไหว้ปู่ได้เลขอะไร
ครับ
ได้เลขประทัดอะไรเลขธูปอะไรก็จะไปเน้นกันตรงนั้นอีกก็จะผิดเพี้ยนกันไปอีกรอให้ปู่เขียนปู่จะเขียนใส่ตรงไหนก็ติดตามเอาตรงนั้น
ผมเริ่มจับทิศทางปู่ได้แล้วว่าเวลาปู่เขียนตาม ที่องค์ที่วิหารองค์เจ้าปู่กระดำไม่ว่าจะตรงไหนเนี่ยนั่นคือเลขปู่ให้
นั่นแหละเพราะว่าปู่จะบอกตลอดเลยว่า ทำไมปู่ถึงไล่ให้ไปถ่ายตรงนั้นให้ไปเอาตรงนั้น ก็จะให้ปู่พูดเยอะไม่ได้
ครับ
พูดเยอะปู่ก็จะเปลี่ยนให้เยอะทันทีปู่บอกอยู่เสมอแล้ว ให้เน้นบนเน้นล่างปู่ก็เน้นให้แล้วพอไม่ถูกมาก็มาบอกว่า ไม่ได้กลับบ้างเล่นแต่ล่างบ้าง ใช่ไหม
ครับ
นี่แหละก็เพราะอย่างนี้แหละปู่ถึงไม่อยากพูดอะไรก็คือให้ไปทายเอาเอง ให้พิจารณาเอาเอง เพราะว่าปู่ก็เขียนไว้ข้างบนอยู่แล้วแต่ปู่แค่บอกว่าอาจจะมา
พอฝันคือฝัน
อาจจะลงล่าง
คือฝันก็ฝันดีด้วยนะปู่ถ้าตีถูกก็คือตรงนี้น่าจะเจริญฝันในพุทธรูปโผล่ น่าจะความเจริญจะอยู่ที่นี่ เนาะ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ก็ตีความฝันช่วยปู่ด้วยก็ได้นะ FC ทุกคนทุกท่านนะครับบางทีก็ปู่ก็ตีแม่นอยู่แต่ว่า FC แล้วแต่ความชอบเนาะปู่เนาะ
แล้วแต่ความชอบของ FC ไปเปลี่ยนแปลงได้แต่ปู่ก็ไม่อยากพูดเยอะเรื่องความฝันอะไรเงี้ยปู่
ครับ
จะฝันแล้วก็ ให้ไปเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่เอา
ครับ
แค่นั้นเอง
แต่ก็449เนี่ยมาเต็มนะปู่เนาะ คนถูกลอตเตอรี่เยอะ
ปู่ยังเขียนไว้ใน ยอดเงินเลยยอดเงินที่มาวันนั้นปู่ขีดเส้นใต้ให้17กับ449แค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อ
ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ให้ได้เลขนี้
ครับ
ถามว่าเลขปู่เน้นอย่างเดียววันนั้นนะครับวนไปวนมาอยู่ 17กับ49
ก็ให้วนอยู่แค่นี้เอง
17กับ49นะครับ71 17 49แค่นั้นเองเลขปู่มีแค่2ตัวเอง
สี่ ถ้ากลับไปก็เป็นแค่4ตัว
ครับ
ไม่ได้เยอะ
ไม่ได้เยอะ
ครับ
แล้วปู่ก็บอกว่าถ้าใครชอบ3ตัวก็จับไป
ถ้าใครชอบ 3ตัวก็แค่จับมาใส่ล่างใส่บนก็แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองครับเลขปู่ไม่เยอะแต่ปู่ชอบแค่17กับ 49 ชอบ2ตัว
17กับ 49
นะ
ปู่ว่ายังไงมันก็ต้องมาแน่นอนเลย
ครับ
แล้วก็ปู่มั่นใจ 99% นะวันนั้นน่ะ อยู่ในคลิปดูได้เลยคุณผู้ชม ปู่มั่นใจ 99% อีก 1% เดี๋ยวค่อยวันออก อยู่ในคลิปนะครับวันนั้น FC ดูได้แล้วก็ทิศพันธ์ก็ไลฟ์สดวนไปวนมาตั้งหลายรอบเลยวันนั้น นะครับก็ตามโตเลขปูนะครับก็สังเกตดูตามเสาตามวิหาร
สังเกตดูตามเสาตามวิหารจะปู่จะไปเขียนตรงไหนก็ ให้รอดูเอา
ครับ
แต่ถ้าเลขปู่เขียนที่นี่อาจจะเป็นไม่ใช่ของจริง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ของจริงนะครับให้ FC จำไว้เลย
ปู่บอกตลอดว่าปู่ไม่อยากเขียนใส่กระดาษให้
ครับ
ครับ
ถ้าปู่เอาตรงไหนให้ตรงนั้นจบเลย
ก็ติดตามเสา
ไม่ต้องถามบนล่างเราสามารถซื้อได้หมดบนล่าง
ครับ
กลับหน้ากลับหลังได้หมด
ได้ครับได้
แค่เลข4ตัวนะปู่เนาะ
ใช่ ถ้าซื้อแบบไม่กลับ ซื้อแบบไม่เล่นบนเล่นล่าง ซื้ออีก100 งวดก็ไม่ถูกดอก
อ๋อใช่ปู่ใช่
<laughs> ถ้าให้มาขนาดนี้แล้วเนาะจับมาให้แค่4ตัวเนี่ย
นั่นเลขวิ่งเป็น10 10ตัว FC ยังไม่ถามสักคำเลยจะซื้อบนหรือซื้อล่าง
นะ
เลขวิ่งเป็น10ตัวเลยเป็น20ตัว ไม่เห็น FC จะถามว่าซื้อบนหรือซื้อล่าง
ครับ
อันนี้เลขปูแค่2ตัวเองโอ้น่าเสียดายครับ FC ไม่มีดวงเฉยๆเนาะ ไม่มีบุญไม่มีดวง
ถ้าใครอยากดวงดีก็ติดตามนะครับ
ก็รอติดตาม ก็รอติดตาม
ครับ
ตอนต่อไป
ตามต่อไป
ว่าปู่จะให้ไว้ตรงไหน
ครับ
ก็ไม่แน่ก็อาจจะเป็นกระท่อมก็ได้เพราะว่าปู่กำลังจะทำกระท่อม
อ๋อปู่จะทำกระท่อมอีกกระท่อมหนึ่ง
ทำกระท่อมนะครับ
เพราะว่าปู่จะลงไปข้างล่างแล้ว
ครับ
นี่ตั้งแต่ปู่เอาองค์ปู่กระดำมาจากวิหารทางนู้นนี่เข้าทุกงวดเลยนะ
ก็ปู่ก็บอกแล้วไง ปู่บอกแต่ตอนนั้นแล้ว
อ๋อ ครับ
ว่าถ้าเอามาเนี่ย ไม่มีผิดดอก
ไม่มีผิดจริง
เพราะท่านชอบอยู่ที่นี่
ๆ ตอนท่านอยู่ที่นี่ทำน้ำมนต์ก็เหมือนกันเป๊ะเป๊ะตั้งแต่70ตอนนั้นนะ
งวดที่แล้วปู่ก็ทำน้ำมนต์ให้กับ17ก็เหมือนเดิม
อ๋อ เหมือนเดิมป่ะปู่
ไม่มีเปลี่ยน ขันน้ำมนต์ก็17เหมือนเดิม
แสดงว่า เริ่มศักดิ์สิทธิ์มากที่นี่เนาะ
เพราะว่าท่านได้ชอบอยู่ที่นี่มากกว่าวิหารปู่ถึงบอกแล้วถ้างั้นก็ไม่ย้ายกลับมาดอก
ครับ แล้วองค์เจ้าปู่กระดำองค์เล็กปู่หมดหรือยังครับตอนนี้องค์
องค์เล็กยังมีให้บูชาอยู่แต่เนื้อเงินไม่มีแล้วองค์ใหญ่หมดแล้ว
ครับ
องค์ใหญ่เหลือแค่องค์ครูที่ปู่เก็บไว้บูชาเองแค่นั้นเอง5 องค์
แต่ FC ที่ให้ทิศพันธ์บูชาให้ก็คงจะได้อยู่ถ้าปู่ยังเหลืออยู่ก็เหลือไม่กี่องค์ละมั้งตอนนั้นเหลือ 200
เหลือไม่เยอะแล้ว เหลือไม่เยอะแล้ว
ตอนนี้น่าจะถึง100หรือเปล่าก็ไม่รู้
น่าจะอีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็น่าจะ
หมด
เริ่มหมด
อ๋อ
ว่าลูกศิษย์ลูกหาเขาเชื่อเขาบูชาไปแล้วอยากได้อีกให้ลูกให้หลานเขาต่อเพื่อนฝูงเขาก็อยากได้ต่อ
ครับ แล้ววิธีปฏิบัติยังไงปู่เอาปู่กระดำไปแล้วก็
ก็ถ้าเรามีโชคมีลาภเราก็ไหว้ผลไม้5 อย่าง
อ๋อ 5อย่าง
บนขอพรว่าปู่มี บทสวดขอพรให้อยู่
บทสวดจะไปพร้อมกับองค์เจ้าปู่กระดำองค์เล็กก็มีไหมปู่
ใช่ องค์เล็กก็มี
อ๋อ
องค์เล็กก็มี
แต่ไหว้ผลไม้ก็5อย่าง
5 อย่างจุดธูป9 ดอก
แต่ถ้า จุดธูป9ดอกแต่ถ้าไม่มีผลไม้ปู่ไหว้ธรรมดาเลยไหมน้ำ สมมติว่าไม่
ก็อยู่ที่เราจะ ทำหรือไม่ทำ
โอ้แต่ว่างวด แค่งวดเดียวก็ไหว้สักครั้งก็ได้เนาะ ค่าขอเลขนะพูดถึง
จะได้ถ้าสำเร็จเราก็ทำให้ถ้าเราไม่ทำให้ก็เหมือนเรา
ครับ อ๋อ
จะเอาเฉยๆ
สิ่งที่ได้มาเฉยๆมันยากเนาะปู่มันก็ต้องมี บนบานไว้ก่อน
เหมือนลูกศิษย์ลูกหาทำไมไหว้ตลอดถึงไม่ได้ไหว้ที่นู่นก็ให้ปู่ไหว้ให้ที่นี่ขอพรให้ที่นี่
ครับ
เขาก็จะส่งรายชื่อมา ให้ปู่ขอพรให้ปู่กล่าวให้
ครับ ก็วันที่5นะครับเนาะปู่วันที่5
วันที่5ถ้าอยากร่วมทำบุญก็ร่วมก็ถาม ทางช่อง YouTube ได้เลย
ครับ โทรมาเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรให้ นะครับเบอร์โทรให้ แล้วถ้าโอนเข้าบัญชีปู่เลยก็ได้เดี๋ยวจะคือจะบอกบัญชีทาง YouTube มันก็จะอันตรายต่อ YouTube นะครับแล้วก็ไม่กล้าเปิดบัญชี
ไม่เป็นไรก็ถ้าใครอยากร่วมก็สอบถามมาก่อนแล้วกันเนาะ
ครับสอบถามมาแล้วก็
เราไม่ได้บังคับ ไม่ได้บังคับ
ครับเดี๋ยวจะให้
ใครอยากทำก็ต้องทำด้วยใจจริงๆ
ครับ ครับ แต่อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะปู่เนาะ ในส่วน
ก็ไม่มีอะไรก็รอสรุปอีกทีหนึ่งหลังวันที่
ตัวเลข
5
หลังวันที่ 5
อืม
ก็ไม่แน่ปู่อาจจะเขียนให้ตอนวันที่ 5 ก็ได้อาจจะดึกๆรอดูถ้าปู่ได้
อืมก็ไม่รู้เหมือนกันก็รอดู อืม
แต่คิดว่าปู่ได้แล้วล่ะถ้าปู่ยังไม่ปล่อยเฉยๆเพราะว่าปล่อยก่อนไม่ได้
อืม อืม ไม่ได้ เดี๋ยวลูกศิษย์ลูกหาซื้อไม่ได้
ครับ
เราไม่อยากให้
ครับ
เป็นข้อกังขาข้อระหาอีกว่าเลขมันตรงกันเราก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าเลขเราอย่างเงี้ยเราจะให้ลูกศิษย์เนี่ยไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนอันดับแรก
จุดประทัดก็ เมื่อวานได้จุดไหมปู่เมื่อวานเนี่ย
เมื่อวันที่ 1จุด
จุดกี่ดอกกี่
110,000 นัด
อ๋อมีตัวเลขไหมปู่เมื่อวานนะ
ตัวเลขนี้ปู่ยังไม่ให้ปู่บอกแล้วว่ายังไม่ให้ก่อน
อ๋อ ยังไม่ให้ก่อนอ๋อ
ให้ไปเยอะเดี๋ยวจะเป็นเลขประทัดอีกเลขนั้นเลขนี้อีก
อ๋อก็เก็บไปแล้วครับ
ครับ
ครับก็
ให้ปู่ฝันก่อน
ให้ปู่ฝันก่อนเพราะปู่ฝันแม่น
ยังไงก็ติดตามเรื่อยๆนะครับ
ครับ ติดตาม
ยังไงก็
เดี๋ยวจะ
เรื่อยๆเนาะ
ติดตามเรื่อยๆ
มาติดตามให้ครับ
เดี๋ยวถ้าให้เลขประทัดไปคนก็จะไปเจาะจงเลขประทัดเดี๋ยว TikTok ก็จะเอาเลขประทัดไปลงก็จะว่าเลขปู่พอวันที่ปู่ให้จริงๆไม่ได้แล้วก็ไปบอกว่าไม่เข้า
ประทัดอีก ไม่ได้
อืมเลยครับ ครับ
เอาเป็นว่าเลขเดียวช็อตเดียวกับช่องขุมทรัพย์พญานาค
รอเลขเดียวช็อตเดียวคือรอปู่เขียนให้แค่นั้นแหละ
ครับ
ทุกคนทุกท่านนะจำไว้เลยนะครับเลขปู่ในช่องขุมทรัพย์พญานาคต้องปู่เขียนไว้ไม่ว่าจะตามศาลาหรือตามกระท่อม หรือตาม
ผนังตามเสาเนี่ย
วิหาร ครับ
ครับ
ให้ดูที่ตรงนั้นเพราะว่าปู่พูดตลอดทุกครั้งเอง
อันนั้นคือ ครับ
ครับ
ไม่ใช่ปู่ไม่บอกปู่บอกทุกครั้ง
ครับ
ครับ
สุดท้ายนี้ปู่ไม่มีอะไรจะฝาก FC ไหมปู่
ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภในงวดต่อไปนี้
ครับ
สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ให้โชคดีทุกๆคนเด้อให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จรวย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 
สา
สาธุสาธุสาธุครับ
ธุสาธุสาธุอ่ะ